ปวดหัวอยู่
เอากำ อ่ะ มันถ่ายติดแล้ว โอโยก็ไซมาสื่อวันนี้อยู่กับ DATE Channel แขกรับเชิญ อยู่ไหนเอ่ย
อยู่นี่ <laughs> นั่งอยู่
นั่งอยู่
นั่งอยู่บนต้นไม้
ฮะ
หน้าบ้านแม่มด
เดี๋ยว
อ่ะเข้าเรื่องเถอะอ่ะก็กล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านตอนนี้ก็อยู่กับอายาสกาบิกิเป็นรับเชิญตอนนี้เป็นแขกรับเชิญพิเศษนะครับ
กับอีกคนนึง
ฮะ
วันน้องคงแนะนำตัว
สวัสดีครับวรกี Channel ครับ
เหมือนง่วงนอน
ปวดหัว
กำ อยู่กับสามหน่อใน IF แก๊ง อยู่กับสามหน่อ
หนึ่งสองหนึ่งสองกับห้าใช่ไหมใช่หนึ่งสองกับห้าเออ
ใช่1 2 5ซึ่งมันไม่เรียงตามกันเลยโถโถโถ
เอาละ
นะ วันนี้ก็อยู่กับเกม The Witch Home หรือปริศนาบ้านแม่มด ซึ่งเห็นนาน
ปริศนาฟ้าแลบ
ฮะ เดี๋ยว ซึ่ง
ปริศนาฟ้าแลบเหรอ
ที่จริงนานแล้วล่ะ แต่ ไปเหอะเข้าเรื่องเหอะ
ครับ
เห็นนานแล้วแต่ไม่เคยเล่น
เราคือเด็กผู้หญิงตาดำๆนอนเหมือน
ฮะ
<laughs> ไม่ใช่
อืมนะ
หันซ้ายหันขวามองหน้ามองหลัง
อืมนะโถโถโถ
ก็ลองกดอะไรสักอย่างสิเพื่อนมันค้างอยู่เนี่ยเอามันเดิน
เออว่ะ
<laughs> มันเดินได้แล้วเหรอ
จ้ะ อ๋อนี่ไงชิป เจอชิปแล้ว
เอาไม่ มีคำพูดอะไรเลยเหรอ สวัสดีแมวแมวดำสวัสดีมนุษย์
เออเนาะ
ว่าไงเธอมาทำอะไรที่นี่เหรอฮ่าฮ่า
<laughs> ปัดเด
มนุษย์ไม่ควรมาที่นี่นะมันอันตรายเกินไป เข้าใจ
อ๋อ save อ๋อ save
อีไฟล์หนึ่งอะ save ไปแล้วเมื่อกี้
ใช่กับ
save ไปตอน 13
ถ้ามันอามินนี่นะ
นี่มันดีออนชัดๆ
ทีออนอันนี้
ใช่ปะวะ เส้นทางขวางไว้ด้วยพุ่มกุหลาบที่ใหญ่จนน่าตกใจอู้ตกใจแป๊บ
เส้น
ตกใจมากเลย
อืม
ไปเราเข้าบ้าน
เอ๊ะเดี๋ยว
มีบ้านใช่ไหมถ้าจำไม่ผิด
ใช่แต่
มีบ้าน
ใช่
บ้านอยู่ตรงไหน
แต่ตรงนู้นอะไรแป๊บๆอะ ไปไงอะอ๋อเจอละ พบบางอย่าง ที่แม้จะขึ้นสนิมก็ยังคงแหลม
อยากกินมาม่าเกาหลี
อาหยิบ
อ๋ออันนั้นเห็นของมิสกิละ
ใช่ มันบอกผมอยู่ว่ามันไปอะไรมันไปห้างแล้วมันไปซื้อเว้ย
เอ้าเนโกะไม่เก็บเหรอ
เอ๊ะเราเก็บแล้วนะ
ยังขึ้นแสงอยู่เลย
นี่ไง นี่ไง
อ้าว มีดมา เชเต้ ชื่อมีดหรืออะไร
ตัด ไม่เป็นรอยเลย
ไม่เป็นรอย เลยนะ
อืมนะ เดี๋ยว มันต้องมีอะไรสักอย่างหนึ่งสิ
ตรงนั้น
ใช้ item เหรอ item นี้จะไม่ ทำงานอัตโนมัติ
ข้างหน้า อัตโนมัติอยู่ที่อ๋อคือให้เรากดใช้เองว่างั้น
พยากรณ์อากาศวันนี้คือร้อน
ตรวจ สอบ Space Bar Enter Z ยกเลิกเมนู
นะครับ
นะ
ชิป
เฮ้ยเราเจอหมาป่า
ป่า what
อ๋อ เอ๊ะ มันก็ต้อง ตัด
อ่านจดหมาย
มัน
อ่ะไม่ได้อะเพื่อน
นะ
อ่านจดหมาย
ไหนลองอ่านแป๊บ
ไม่ว่าอะไรหรอกนะถ้าลูกจะไปหาเพื่อน แต่ได้โปรดอยู่ห่างๆป่านั้นไว้กลับมาบ้านเร็วล่ะ ลูกอยู่ในป่าแล้วคุณแม่
คุณแม่หรือ
บอกหนูไม่ทันแล้วคุณแม่ค่ะช่วยดูด้วยไม่ใช่
นะ เอ๊ะ
ไม่ได้
มันตัดไม่ได้ ไอ้ที่จะไม่ใช้
อันนั้นมันอธิบายอะเพื่อนไม่ต้องไปดูมาละไปอื่นที่อื่นเถอะ
นะมันต้องมีสักทางหนึ่งสิ ทางตัดมันขวางสักขนาดนี้
ขึ้นไปข้างบนเถอะลองดูว่ามันมีอะไร
อ้าว
ไปตามอ่ะ
แมว
เหนียว เอ๊ะ
แมวมีขนบางอย่างอยู่บนตอไม้
มี ก็แมวไง <laughs> ขนแมวขนแมว บ้านของจุดๆทางออกจากป่ามันออกไม่ได
ออกได้้ อ่ะขึ้นบนอ๋อ
ขึ้นไป เอา
ทางอ๋อนี่ป่ะเนี่ย
เล็ก
ตัด
ๆเวฟตัดเร็ว
ชะแวบชะแวบ ทางสะดวกแล้ว
ทางสะดวกแล้วโอ้
พังละมีดพัง
มันคือสนิมนี่ถ้าจะไม่
ปะ
เอ้ยเธอเปิดอย่างนั้น
ผิดก่อนเก็บมา
ใช่
เนี่ยไม่ได้จะเปิด
เอ๊ะ
ไม่น่าจะมีของให้เก็บน่าจะเดินไปเรื่อยๆไป
เอ้ยแมว
เอ้า ฮะนั่นอะไรน่ะ คนไงเพื่อน
จุด จุดจุดจุด
อืม ทางนี้ถูกเราฟังไว้นะ
มัน
เออ เธอจะเข้าไปใช่ไหมเออ
ประกาศไปตาย
ไหนๆเธอก็อยากก็ออกไปไม่ได้แล้วนี่นะ
ตายไปตายก็ยังแบบ
ขอบคุณครับผมนี่ save เลย save save <laughs> รัวๆเลย อายเจอแล้วก็ต้องลุย
บ้านดูเล็กมากเลยนะ
ประกาศไปตาย
ทำไมต้องเป็นที่มืด อะไรอ่ะ
ดีตกจักรยาน
หนูออกไปได้ไหมเนี่ย
จักรยาน
โอ๊ย
แม่กำลังเดินอยู่ดี
เฮ้ย
แล้วไปปั่นจักรยานได้บอส
โอ๊ย เดี๋ยวขออนุญาต stop แป๊บ
ตุ้มตายโดนรถชนเลย
โอเคกลับมาถ่ายตอนแล้วตะกี้ไล่เนาะ ตะกี้เพื่อ
เดินเดินเดินต่อไปอย่าลังเลต่อไป
อย่าเลิกเล่น
นั่นเลือดไทย
อาจารย์
ละนั่น
อะไรวะเนี่ย What the fuck
มันเป็นกลไกอย่างหนึ่ง
ครับ
กลไกเราควรเข้าไปในบ้านใหม่
ครับผม
แล้วก่อนคุณแมวเราจะเข้าไปผจญภัยในบ้านผีสิงเอาไม่ใช่
ได้ข่าวมันชื่อเรื่องว่ามาบ้านแม่มด
ต้อง
แล้วทำไมต้องมืด
เดินไปเรื่อยๆ
เดี๋ยว
โอเค
เนี่ย มาที่ห้องฉันสิ
มาที่ห้องฉันสิ ห้องไหนล่ะเพื่อน เอ๊ห้องข้างล่างไม่
เอะฮะ
อ้าวเฮ้ย แมวคุณแมวช่วยฉันด้วย แมว
อ้าว
อ่ะ ฮะ
เปิดไม่ได้
เปิดไม่ได้
อ้าว
ทุกเกม
ไม่ ไปไหนดี
คุณแมวเจอคุณแมวแล้วนะ
เอา
โย่ ฉันตัดสินใจได้แล้วฉันจะตามเธอไปเพราะมันดูตลกดีตลกปะ
นะ
แต่พูดตรงๆเลยนะ เธอนี่โผล่มาจากไหนเนี่ย มาจากบ้าน
ครับ
จากประตู
เซฟรัวๆ
โอเคเราควรจะไปห้องไหนซ้ายขวาซ้ายดีไป
ขวาร้ายซ้ายดี ซ้าย
ขวาก่อน
อ่ะไปขวา
อ่ะฮะ
อะไรวะเนี่ย
ในการที่เต็มไปด้วยดอกกุหลาบ
อุ้ย
อุ้ยหมีน้อย
วิ่งก่อน โอ้ มีน้อยแต่ไปยังไง
หมีไม่น่ากลัวหรอก
เออ
ไป ไอ้หมีไม่น่ากลัวหรอก
แน่ใจ
ในตะกร้ามีตุ๊กตาหมีอยู่ข้างใน
หมีทำอะไรไม่กี่ตบเลย
ใช่ไหมตบพี่หมี มีที่ว่าง
นี่รู้เปล่าเนี่ยเจ้าแม่หมีนะเดี๋ยวบอก
ครับ
ข้างในที่เหลือที่ว่างอยู่ข้างบนมีอะไรดูดิ หมีน้อยในตะกร้า
อุ้ยไป
แค่นี้
กูไปดีกว่า ไม่น่าไว้วางใจค่ะ คนเล่นกลัว
หมีตัวไหนจะทำร้ายนะเนี่ยมีเจ้าแม่หมีอยู่
ใคร
กี่
ตบไปเลยหมีได้เขาว่า
ถ้ามี จิ้งจอกถ้ามีจิ้งจอกอีกก็มีเจ้าแม่จิ้งจอกอยู่ดี
อ่ะใคร
ก็เจ้าไง
ก็มึง
คนอื่น
ก็เราเนี่ยแหละ
จะไปจิงจอกตรงนี้อะไร
แม่
พี่กิ๊บเล็กไม่ใช่เหรอ
ฮะ
มิกกี้ก็จิ้งจอก
เราพอดีเราสักเยอะไปหน่อย
อันนี้
มีสองตัว
อ่ะเอ้ย
ป๊อกกี้ก็เป็นจิ้งจอกกับไอ้นี่เนาะ
โอ้
แฮมสเตอร์
ไหนก็จิ้งจอกกับกาดำไอ้บ้า
อีกาดำ
กาดำ กาสีดำ
อ๋องั้นเราเป็นอีกาเผือกให้โอ้ย
อ่า
เราไปฝั่งซ้าย ดีกว่าในโกไป
โอเค
ฝั่งซ้าย
โอเค มือ
อุ้ย กรรไกรไข่ผ้าไหมไข่2 ใบ2.50 บาท
ไข่หนึ่งใบปะ
เอาเราเหรอ
อะไรอ่ะมีกรรไกรวางอยู่บนโต๊ะ
ห้ามโซ่ไว้อ้าวกูต้องหาอะไรมาตัดโซ่เหรอ
อันนี้อะไรเนี่ย
แล้วหาอะไรอ่ะ เราเกาไหม
ไอ้นั่นไงเขาเรียกอะไรวะที่ตัดโซ่
อ่ะมันอยู่ตรงไหนอ่ะ
นะ
ไม่รู้ เราไม่เคยเล่นมาถามเราเราจะรู้
save รัวๆ
ไปลองไปห้องด้านขวาด้านบนนี่
กลัวมันจะมีอะไรที่ไม่
ไม่น่ามีหรอก
คือจะบอกว่าเนี่ยคุยไปนี่ไม่ได้ดูภาพเลยมัวแต่ทำติ๊กไลน์อยู่
นะ
นะ
เรื่อยๆไปเรื่อยๆไอ้
ถอย
ขายตรงๆเลยเว้ย
อ่ะ
เด็กโง่
ขายตรงๆ
ทำไมหนูต้องมากลัวขนาดเกม RPG จริงๆจะกลัวอีกเหรอเนี่ยตูอ่ะ
เพื่อนเพื่อนมันมีห้องข้าง
ถ้าพี่กลัวขนาดนี้พี่ไปเล่นไอ้นี่ดีกว่า
ข้างบน
Angel of Death
อ๋อ Angel of Death จะแปะ
ที่ผัวเราอยู่ปะ
แล้วใครจะแปลภาษาให้ล่ะครับ
ตกอังกฤษไง
ต้อง
ตกครับ
ถามมิกกี้มิกกี้รู้ก็ตกอยู่แล้ว
ตกครับ
ครับ
เพิ่งซ่อมมาหมาดๆเลยด้วยเนโกะไป ทางขวา ไปทางขวาเพื่อนแล้วก็ขึ้นไปด้านบนนะเพื่อนนะ
อยากจะบอกว่าพี่เนโกะควรเรียนไอ้นั่นได้แล้ว
เฮ้ย เฮ้ย
ควรเรียนอังกฤษได้แล้ว
พูดไม่เป็นภาษาคนละ
เออ โอ้ตกใจ
เนโกะก็พูดไม่เป็นภาษาคนแล้วแต่ตอนนี้
งั้นไปเรียนภาษาคนมาก่อนไหม ไปเรียนภาษา
เนโกะมันมีห้องอยู่ด้านข้างอะมันไม่มีอะไรหรอก
ไม่มันนึกถึงไอ้ฉากที่มันจู่ๆมันมีหัวกะโหลกวิ่งไล่งำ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 
เฮ้ยเพื่อนนั่นมันคนละเกมเพื่อน
เอาเหรอ
นี่มันนั่นอะไรอะ Hide and Seek เพื่อน
เอาเหรอ
ตกมาเลยมิกกี้มิกกี้ตกมาเลย
เอา เหรอ
ตกมา อย่าให้คนบ้าอยู่ในสังคม
เฮ้ยเพื่อน
เดี๋ยว
ไอเกมเอาจะบอกว่าไอ Hide and Seek แล้วเราเล่นจบไปแล้วเว้ยคือมันเป็นเกมในโทรศัพท์อะเราเล่นจบ
เหรอ อ๋อ
เพื่อนขึ้นไปเพื่อนมันไม่มีห้องสมุดแล้วมีกระโหลกโผล่มาหรอกเพื่อน ไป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 
มันไม่ใช่บ้านผีสิงแบบนั้นเลย
เอ้ย
ห้องอะไรวะเนี่ย
ห้องอะไรวะ
ห้องอะไรไดอารี่แม่มดอ่านไม่อ่าน
แดดดี้ อ่าน
ฉันป่วยก็เลยไม่มีใครมาเล่นกับฉัน พ่อและแม่ของฉันไม่รักฉัน เด็กกับกดนี่เอง
กู
เนี่ย
เหมือนเราเลยอ่ะเธอ
แล้วทำไมในกบไม่ค้นให้ทั่ว
เออเขาเรียกว่า save เพื่อความปลอดภัยก่อนแต่ที่แน่ดูกลัวไปหมดแล้วตอนนี้
งั้นก็ไปห้องทางซ้ายแล้วก็ขึ้นไปในห้องนั้นอ่ะตรงในห้องนั้นได้ปะ
ถ้าจำความไม่ผิดนะเมื่อตอนวันไหนเนี่ยแหละตอนเมื่อก่อนพี่เลโก้บอกว่า มีอะไรให้มาบอกพี่เลโก้ได้เดี๋ยวพี่เลโก้จัดการให้ มีใครแกล้งมาบอกได้แล้วดูซิกลัวผีขนาดนี้ไม่ปกป้องอะไรได้วะ
เพื่อน เรารับรองเลยว่ามันไม่มีอะไรเพื่อน เรารับรองเลย
รับรอง
เชื่อคำพูดเราเพื่อน
ลองด้วยหัวเลย
ทางที่
ถ้าเกิดว่ามีนะเราจะโขกเอาหัวโขกโต๊ะ
เรา อุยกดผิด เดี๋ยวใจเย็นไม่ถึงระดับนั้น เปล่าหรอก
นะเพื่อน
เดี๋ยวเบาเสียงก่อน
เสียงมันดังขนาดนั้นเลยเหรอเพื่อน
อืม
คือเราวาดได้ทุเรศใช้ได้แต่ช่างหัวมันละ
ทีนี้รู้เปล่าคืออะไร
นะ
เสียงเบากูจะได้ไม่ต้องกลัว
เยี่ยม
จ้ะ เยี่ยมเยี่ยม
อันนี้อะไรเนี่ย
เปิดกับ อะไรอ่ะเขียนไว้ว่าจงเปิดเมื่อบ้านกลับมาสู่สภาพเดิม นี่ยังไม่สภาพเดิมอีกเหรอ ในกล่องของขวัญมีอะไรเปล่า
ไม่มีกฎ
มีตุ๊กตามีตัวนึงอยู่ในกล่องของขวัญหยิบมา
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
เพื่อน มันก็แค่กล่องลวงเพื่อนเพื่อนกลัวอะไร
ร้อนจัง เดี๋ยวจะไปกินข้าวแล้ว
ครับ
ถ้าเราหายไปไม่ต้องแปลกใจ
ครับผม
ครับผมเพื่อนไปห้องทางซ้ายนะเพื่อนนะ เราพอเดาออกแล้วว่าต้องเอาไปทำอะไร
ไปทางซ้าย
ลงไปทางซ้ายซะเพื่อน
ไปทางซ้ายดิจะตบเลย
ขอหยุดพักเลยก่อนขอหยุดพัก
แมวจะตบกัน แมวจะตบกันโอ้
ขอ
จะไปดีๆหรือจะไปด้วยน้ำตา
หยุด
อย่างนี้ก็ได้เหรอวะเนี่ย แมวดำนี่เอามีดไล่จี้แมวขาวแล้วตอนนี้นะ
ขออนุญาตหยุดพักหนึ่งก่อนแป๊บนึง เดี๋ยว โอเคกลับมาแคสต่อแล้ว ดูเสียงเอื่อยๆด้วย ดูเสียงเอื่อยๆด้วย
ตอนนี้ก็ นะครับ
ไปไหนต่อนะ
ไปทางขวาเอ้ยทางซ้าย ทางซ้ายแล้วก็เอาตุ๊กตาหมีไปตัดหรือเปล่าอ่ะ เพราะมันเอาออกไม่ได้ใช่ไหมล่ะ
ใช่
ตัดแม่งเลย
หยิบไม่ได้นะ
เพราะว่าไอ้ตรงตุ๊กตาหมีในตะกร้าบอกว่ามีช่องว่างนี่
ไอ้
งั้นเป็นมีเท็ดดี้เหรอ
ซื้อให้
ดีด้วยเท็ดดี้
ตัดแขน
แต่
เดี๋ยวพี่ไปปิดหน้าต่างแบบ
ออก พวกเจ้าแน่ใจนะ
ตัดแขนตุ๊กตา
เดี๋ยวฮัลโหล
ตัดแขนเลยเพื่อน
พวกเจ้าแน่ใจนะว่าจะไม่มีอะไรวิ่งได้ค่ะ
ไม่มีไม่มีไม่มี
แน่นะ
ไม่มี
อย่าให้มีพวกจำอะไรโผล่มานะ
ไม่มีจ้ำแค่แบบเอาแขนไปใส่หมีปุ๊บตะกร้าหมีเลื่อนนิดหน่อย
ได้
ไม่มีอะไรเพื่อน อ่าฮะ ได้รับแขนตุ๊กตาหมีเท็ดดี้ เดี๋ยวทำไมมีเลือดอะ
เฮ้ย เออเออเออ
มันไม่เพื่อนมันไม่มีอะไรเพื่อนมันไม่มีอะไร
เฮ้ย
เพื่อนเข้าไปในห้องเร็ว
อย่าไฟดับแซ่หนูกลัว
ไปเลยไปหาเท็ดดี้ อ่ะเอา
คนผมไปกินข้าวนะ
ครับ
ครับผม
ไปเลยเพื่อน ไปเพื่อนออกไป เสียงบางอย่างปลดล็อก
เฮ้ยเฮ้ย
ย้อน ย้อนกลับไปห้องเดิม เราเข้าใจเพื่อน เอาไปเอาไปเพื่อนเอาไป เพื่อนเพื่อนอย่าเพิ่งเป็นแมว ใจเย็นเพื่อนใจเย็นใจเย็น เล่นต่อแล้ว
ขออย่า stop part หนึ่งแค่นี้ก่อนผมว่างงามๆแล้วขอทำใจก่อนพอ stop ไปต่อ part สองนะ bye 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 ฝากช่องทั้งคู่นั้นด้วย
อ่ะจบนี้เลยเหรอ
ขอตัดจบก่อน
เฮ้ย โอเคงั้นก็ขอถ้าชอบก็กดไลค์กด subscribe ติดตามช่องของเนโกซังเขาด้วยนะครับ DATE Channel นะครับแล้วก็ เดี๋ยว part 2ก็มาอีกแหละเดี๋ยวปล่อยให้เขาทำใจสัก10
เดี๋ยว
นาที เดี๋ยว cast ต่อเนื่องเลย
อาจจะตอน
โอเค
ขอ stop แล้วก็ฝากช่องมโนคุงด้วย เดี๋ยวไปเคลียร์กันทั้งสองก่อน
อืมจ้ะ
ถ้าชอบคลิปนี้มากๆแน่นอนครับ
อ่ะเจอ
เดี๋ยวมีกี้แตกต่อครับ
ครับ
บ๊ายบายครับผม